ที่หนูเตรียมน้ำมาแล้วเอาป้าหนูบอกว่าให้หนูเท อีกแล้วหนูเทเองอีกแล้ว เอ้ย ทำไมต้องให้หนูเทเองตลอดเลยเนาะ
เด็กปิดจมูกไว้นะเด็ก
เดี๋ยวหนูเทเองนะ
อุ้ยเดี๋ยวตก
ตกใจหมด ตอนนอนถ้ามันหนูไม่ว่าหนูเทขนมไข่ใส่ไดโนเสาร์ก่อนหนูเทใส่ขนม
ได้
ไดโนเสาร์รอก่อนนะ
คะน้าที่เราลวก
ถ้ามันไม่พอหนูก็เอาวางไว้
ค่ะเดี๋ยวป้าทำกับข้าวก่อนนะเสียงเด็กบันเทิงมากเลย
หมายถึงไข่เปลือกไดโนเสาร์อ่ะ ใส่ขนมใส่
นั่นแหละ ทำลายเด็กแล้ว ใส่น้ำตาล เอาผงปรุงรสเราหมดเหรอ โอ้ยผงปรุงรสหมดจบข่าว ไม่อร่อย ไม่น่าอร่อย
ให้หนูเท
ผงปรุงรสหมด
เหรอ ให้หนูเท
ใช่ค่ะ
ยังใส่ในโนเสาร์เลยเหรอ
เบาๆเงียบๆก่อนเงียบๆก่อน
มันน้องบอกว่าใช่ค่ะเท ขนมไข่เปลือกไก่เปลือกไดโนเสาร์เลยเหรอไม่ต้องรอเหรอ ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
เนี่ยมาเชิญส่วนเนี่ย
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วรู้แล้วค่ะ ผงปรุงรสหมดจบข่าว
ไม่แซ่บเลยค่ะ
ไม่แซ่บเลยค่ะ เด็กบอกว่าไม่แซ่บเลยค่ะทีนี้ อืม
ป้าโนตกินไหม
อุ้ยไพลินขาหนูอยู่เฉยๆให้ป้าทำกับข้าวก่อนได้ไหม อืม
เอาวางเลยค่ะ
แต่ละวัน ไม่มีผงปรุงรส ไม่อร่อยละ เท่าที่กินเท่าที่มีก็แล้วกันนะ คะน้าเราผัดลวกมาแล้วเนาะ